นี่เห็ด เออเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งชนิดนี้แน่นแน่นนี่พี่น้องนี่ เห็ดผึ้งชนิดนี้จ้ะนี่ เป็นเห็ดผึ้งที่หายากมากเลยพี่น้องเห็ดผึ้งชนิดนี้อืม นี่นะ หายากมากกินแซ่บพร้อม หวานนี่ เนื้อตันๆเลยพี่น้องจ้ะ เป็นเห็ดผึ้งที่หายากมากจ้ะกินได้เด้อจ้ะพี่น้องนี่ อืมกินได้จ้ะ ไปเก็บไปหลายเที่ยแล้วป้านี่เขามาซองเบิ่งเห็ดผึ้งเพราะฉะนั้นเห็นฝนตกลิ้นนะ เห็นดอกเดียวเท่านี้แหละจ้ะ ดอกเดียว แม่นบ่คุณดอกนึงพี่น้อง เราเห็นบ่ ป๊าด เบิ่งดูดินี่ นี่กับแม่นี่นี่พี่น้องโอ้ยเพิ่นจะแก่แล้วอุ้ยสู้ในคอยนึงโอ้ยเสียดายเด้เนาะ ผู้ใดนี่กับแม่นี่พี่น้องนี่ แต่เพิ่นเฒ่าแล้วปล่อยเพิ่นไว้ โอ้ยเป็นเห็ดที่หายากนี่พี่น้องเห็ดแบบนี้นะเห็ดผึ้งเหลืองพุ่นน่ะหอมหอมขนาดดึงขึ้นมานี่นี่ นี่ นี่ หอมหอมพี่น้องโอ้เสียดายเด้เนาะ นี่ อืมหอมหอมนี่ โอ้ถ้าเป็นเพิ่นบ่แก่นี่สองดอกแกงได้ อิ่มพี่น้อง เป็นเห็ดผึ้งที่หายากเห็ดผึ้งชนิดนี้พี่น้องจ้ะ อืมเสียดายเด้เนาะ เห็ดผึ้ง ผึ้งอันอัน น้อยๆนี่โอ้ยแกงแซ่บเด้พี่น้องนี่ เก็บก่อน มีอีกบ่ หาเบิ่งอ้นดอกหนึ่ง สุดยอดของเห็ดเลยหนาเพิ่นบ่อยากงามดอกแต่ว่าเวลาไปแกงนี่ โอ้ยแซ่บคักนี่ หาถุงใส่ก้นพี่น้อง หาถุงก่อนหาถุงก่อน เลาะเบิ่งน้ำกันพี่น้องวันนี้ มีอีก ดอกก็นะนะ ดอกบ่งามเด้แต่ว่าเวลาไปแกงโอ้ยแซ่บคัก เลาะเบิ่งพี่น้องเลาะเบิ่งเลาะเบิ่ง เห็ดตาปูพี่น้อง เห็ดตะปูได้ไง มันก็พอไปมก ดอกนึง อืม เก็บเห็ดตะปูพี่น้อง อุ๊บอุ้ย แตกจ้อย อืม นี่คนแตกไหมเห็นไหม ฝนบ่มีฝนถึงเนาะนะ ไปมกแซ่บๆนี่พี่น้อง เอาไปมก เอาไปมกตำข่าตะไคร้ใส่ หมกแซ่บๆพี่น้อง เห็ดนางรม อ่ะเก็บทุกเห็ด มือนี่ยายแม่ พ่อเก็บพ่อเห็ดยังก็เก็บเบิดมือนี่ เก็บทุกเห็ดที่กินได้นะ อืมได้ไปแกง จิกจักหน่อยกันคืองามแท้ เห็ดนางรมป่าพี่น้อง เก็บสุกเห็ดที่กินได้หาเลาะมึงเห็ด เห็ดยังเก็บเบิด <laughs> โอ้ย แม่ข่อย ออกอยู่ซ้อหนึ่ง ไปซุปก็ได้ไปแกงก็ได้แช่น้ำไว้ก็ฟื้นพี่น้องมันถือร่มถือแรงเนาะเอ๊ะกำลังออกตะเปาะอยู่นี่ เออได้ซ้อหนึ่งไปพี่น้องหาเลาะเบิ่งสิมีเห็ดยังให้ยายแม่เก็บอีกวันนี้ เก็บสุกเห็ดที่กินได้ <laughs> พี่น้อง เอามาเห็ดอันนี้ อ่อนๆอยู่ด้วยนี่ เห็ดแม่ไก่ อ่อนๆอยู่โอ้งามเนาะ โซนแก๊กจักหน่อยเป็นหยังคืองามแท้ อืม อืม อืมปิดตัวจังสี่เอา อืม อืม อืมพุทธสอน อืม อืม อ่อนอยู่พี่น้อง งามเนาะ สวยงามตามท้องเรื่อง อ่อนอยู่ไหม บ่ค่อยมีหรอกที่พี่น้องมันเบิดย่ามเพิ่นแล้วเนาะ นี่ยังหมานเด้เนี่ย มันนี่ยายแม่หมาน อืม เห็ด แม่ไก่งามงามพี่น้อง งามเนาะ อ่อนๆอยู่นี่นี่ เอาก่อน เอาส่วงนี่ อืม บ่ค่อยมีแล้วล่ะพี่น้องมันจะแก่แล้วมันสิเบิดเบิดค่อยเบิดหน้าเพิ่นแล้วเนาะ ซุมออกรุ่นก็มีพอได้พอได้เก็บหมานยังพอฮะ ซุมออกรุ่น ออกรุ่นออก ก่อนก็แก่ไปนะ อืม อืม ได้จานหนึ่งเด้พี่น้อง ได้จานหนึ่งอยู่นี่ เห็ดแม่ไก่หรือว่าเห็ดแม่ไก่น่ะเนาะ จานหนึ่งพอดีงามอ่อนๆอยู่ไหม มันเห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดยาเห็ด นี่ก็ปูเป็นอีหยังนี่แหละนี่เก็บเอาก่อน นี่อ่อนๆอยู่ อีกดอกหนึ่ง เอาขั้นตากแดดไว้พี่น้อง อ่อนๆอยู่นี่ ดอกนึงพี่น้อง อ่อนๆพอเอาอยู่พี่น้องจ้า เพิ่นคอมเมนต์มาว่าเห็ดอันนี้แกงได้บ่ว่าซั่นข่อยบ่เคยแกงเด้อพี่น้องจ้ามีแต่ข่อยเอาไปหั่นเฮ็ดยา นี่ อืม นี่อ่อนๆอยู่นี่ อืม อืม ข่อยเอาไปหั่นเฮ็ดยาตัวพี่น้องเฮ็ดน้ำซอกน้ำซ่าดื่มมาสิพุ่นน่ะดอกนึงของเพิ่นพุ่น เฮ็ดน้ำซ่าดื่มพี่น้องจ้า อ่อนๆนี่นะ โอ้ย อยากแก่แล้วไปพุ่นซะ อืมหาอ่อนๆพอตุปุติปินี่ อืม นี่ หั่นตากแห้งไว้เฮ็ดอันน้ำสอกน้ำซ่าดื่มตัวพี่น้อง นี่เอาไปหั่น นี่ พอละ นี่ นี่เขาจะไปหั่นเฮ็ดน้ำชาดื่มจ้ะนี่อ่อนๆอยู่นี่ ยังก็เบอร์กันเฟอพ่อพ่อลิงบอกคันเว่าผิดก็ขอโทษเด้อพี่น้องข้อยจำชื่อเพิ่นบ่ได้ภาษาเยอรมัน เบอร์เกอร์บ่พ่อลิงบ่เลยเขาก็ลืมชื่อเพิ่น นี่นะ เว้าผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆข้อยจำชื่อบ่ได้มันหลายโพดเฮ็ดเนาะพี่น้อง อ่อนๆอยู่นี่ เอาเก็บเอา อ่อนๆอยู่ นี่ โอ้ยอยู่ใต้หลืบพุ่นเอาบ่ได้ดอกปล่อยมันซะ นี่ เอาไว้ มันก็แก่แล้วนี่นี่ แก่แล้ว อืม ลุกอืม เห็ดดีเห็ดหญ้า ไม่ค่อยพอดอกพอก็พอตะเกียบแก อ่อนแก่แล้วนี่ นี่ อ่อนนะสิ เอาอยู่นี่เอาไป หั่นตากแดดไว้ เฮ็ดยาอันนั่นให้พี่น้องจ้าเฮ็ดอัน เอาไปเฮ็ดอัน แก่ เอา ยาฆ่าเชื้อพี่น้องจ้า อืม ไปเฮ็ดยาฆ่าเชื้อ เฮ็ดเวลาเขาหั่นแห้งเราเขาก็เอาไปต้ม อืม ไปต้มเฮ็ดซ่าดื่มนะพี่น้อง มันแก่แล้วคุณ แล้วมึงเห็ดนางร่มเอียงกัดคนมุนบุดคุณ เฮ็ดยาฆ่าเชื้อพี่น้อง ได้หลายเติบ พออ่อนนั่นสิก็เป็นแต่เอาอยู่ดอกนี่ ไปหั่นไว้ อืมได้หลายเติบจ้ะ ยาฆ่าเชื้อเนาะ หั่นแห้งๆแล้วก็ไปต้มต้มดื่มเป็นน้ำซ่าพี่น้องจ้ะ